ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทั้งสองช่องเลยนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทางช่องมาวินด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
วันนี้นะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel กับป้าต๋อย Channel นะครับ ก็ได้เดินทางมาหาปู่พญาเต่านะครับ เดี๋ยวให้ป้าเต๋าโอ้ป้าต๋อยเพิ่นไปจุดเทียนนะครับ
เดี๋ยว
เพราะว่าวันนี้จะมาตามขอโชคลาภโค้งสุดท้ายนะครับ
โค้งสุดท้าย
ของวันที่1นะครับงวดวันที่1เมษายนพศ2568นะครับ เดี๋ยวงวดนี้นะครับ ก็ได้เตรียมของมาเซ่นไหว้ปู่ด้วยนะครับท่านผู้ชม
เฮ้ย อุ้ยตกใจหมด นั่น
กิ่งไม้ร่วงนะครับ นี่แหละ ระวังโอ้ยว่าสิใส่หมวกกันน็อกมานำก็บ่ได้ใส่มาเพองาไม้แหกมันหลายนะครับ ต้นไม้ที่ นะครับ ที่ผูกผ้าเจ็ดสีเป็นต้นไม้ที่ตายยืนนะครับ กิ่งไม้แห้งก็เยอะ ก็เวลาทำพิธีก็ต้องระวังนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมบ่ได้ระวังนะครับ ผมกับป้าต๋อยนะครับต้องระวัง
ที่ละต่อไปสิได้ใส่หมวกกันน็อกมานำเด้หมวกกันน็อกเพราะว่า <laughs> FC มี FC บางท่านเพิ่นว่าให้มาวินกับป้าต๋อยใส่หมวกกันน็อก
ก็กิ่งแต่ดีลมบ่มีปานใดมื้อนี้ลมไม่ค่อยมีนะครับ แต่ว่า ลมบ่มี แต่ว่าก็มีกระรอกกระแตแล่น เป็นแล่นหากินยามมื้อคืนบางที่ก็เป็นบางนะครับ บางก็คล้ายๆคล้ายๆ
บ้างแบบใด
คล้ายๆคล้ายๆกระรอก แต่เขาจะมีปีกนะครับเขาบิน เขาวิ่งขึ้นต้นไม้แล้วเขาก็จะบินลงมาเขากางปีกออก ปีกไม่ใช่เหมือนปีกนกนะครับ มันจะเป็นหนังนะครับ ถ้าบางท่านอาจจะรู้จักนะครับ บางท่านอาจจะไม่รู้ เพราะว่าเวลาเขาวิ่งไปตามกิ่งไม้ไปเจอกิ่งไม้แห้งเขาอาจจะหักลงมาก็ได้ประมาณนั้นนะครับ วันนี้ ได้แท่นตะลุกนะครับมาถวายให้ปู่
เดี๋ยวขับมาคำพูดใส่นะ
แท่นตะลุก แล้วก็มีส้มด้วยนะครับ เตรียมข้าวหมากข้าวพูดนะครับ วันนี้เป็นอากาศอึมครึมยังไงไม่รู้นะครับ
บ่มีลมเลย แต่ว่าได้ยินเสียงเขามีงานบ่ทางนั้น
ช่วงนี้จะมีงานแทบทุกวันเลยครับ
แม่นค่ะ มีงาน
งานบุญบวชมั่งงานบุญอัฐะมั่งนะครับ
ยื่นข่อยให้เจ้าหยิบเลขธูป
สาธุสาธุเด้อปู่พญาเต่าไอ้มื้อนี้ลูกหลาน มาหาแนวทางมาขอโชคขอลาภมาตามโค้งสุดท้าย โชคลาภเลขท้ายรางวัลที่1ของงวดวันที่1เมษายนพ.ศ. 2568 เพื่อนำไปฝาก เพื่อเป็นสะพานบุญ ให้กับ FC ทางบ้านสู่ผู้สู่คนที่กำลัง <coughs> รอชมรอติดตามอยู่ในขณะนี้ เพราะว่าหลายท่านหลายคนก็ ทุกข์ระกำลำบากเสียเหลือเกินกับเรื่องปัญหาการเงิน ลูกหลานก็จังอาสาเป็นสะพานบุญ มหาโชคลาภมาขอเพิงบุญบารมีปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์เพื่อนำโชคลาภเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งไปฝากไปตอน FC ผู้กำลังเดือดร้อนก็ขอให้ปู่โปรดเมตตาหยิบเลขธูปขึ้นมาให้ลูกหลานเด้อว่าสิให้ตัวใดก็หยิบมามือตัวปู่เด้อ
เฮ้ย อุ้ย คือตาฝาด เห็นตาฝาดปะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวปู่ ว่าให้ปู่เพิ่นสิมาหยิบเลขธูปบ่
เออ คือจังปู่ขยับเมื่อกี้ อุ้ยออกแล้ว ออกแล้วนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวป้าต๋อยสิจุด ตัวนี้บ่ปู่
ปู่ขยับไปเยอะตาย
แม่นว่าเป็นปู่ขยับล่ะ ตอนที่เจ้าอธิษฐานว่าขออุ้ยหยิบเลขธูปแหม ปังปังเด้อปู่เดี๋ยวลูกหลานสิขอ ตั้งใส่นี่เลย เสียบนี่เลยนี่ หึเสียงเขาเจ้าจุดอิหยัง
จะมีงาน
เดี๋ยวนี้วิ่งเดี๋ยว
น่าจะเป็นงานบวช เดี๋ยวจุดธูปให้ป้าต๋อยก่อนนะครับ
เออ เห็น
ไปนะครับ บอกกล่าวปู่พญาเต่าไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สาธุ สาธุ สาธุ
ธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุ
สาธุ สาธุเด้อปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์ปู่พญาเต่าผู้มีหูแก้วตาทิพย์ปู่พญาเต่าผู้มีอิทธิฤทธิ์ผู้มีตบะอันแรงกล้า มื้อนี้ลูกหลานมาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต๋อย Channel ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้เพื่อมาขอเพิงบุญบารมีปู่พญาเต่า เพื่อหาแนวทางขอโชคขอลาภซึ่งเป็นโค้งสุดท้ายในการขอโชคลาภเลขท้ายรางวัลที่ 1ของงวดวันที่ 1 เมษายน พศ 2568 ขอได้โปรดเมตตาสงสารลูกหลานให้ลูกให้หลานได้โชคได้ลาภเลขท้ายรางวัลที่ 1 3 โตตรงๆแตกเปียงปังเลยเด้อปู่เอ้ยงวดนี้ลูกหลานจะได้มาสรงน้ำให้ปู่วันสงกรานต์เด้อปู่เด้อสา
สาธุสาธุสาธุเด้อขอโชคเลขท้ายรางวัลที่ 1เด้อปู่เด้อ 3 โตตรงๆเลยเฮ้ย อุ้ย
ไม่ยังมีอะไร
กำลังสิปักธูปเอาท่านผู้ชมเฮ้ย
นั่นแล้วนั่นแล้วงาไม่
สาธุปู่
โอ้ยเหยียบจะมา
ลูกหลานมาดีลูกหลาน เอาหางประทัดตะเหิงนี่
ก็ไม่มีอะไรนะท่านผู้ชมมีแต่กิ่งไม้
ฮะมีหยังบ่เอาท่านผู้ชมเอาสาธุเด้อปู่แสดงว่าปู่รับรู้แล้วว่าเฮามาโค้งสุดท้าย
แม่นี่ไปปูแล้ว
ปู่เพิ่นรับรู้แล้วอะ
ปังๆเด้อปู่เอ้ยหัวนี่
อย่าเตือนอย่าถ่วงเด้อปู่เด้อ
สาธุอันนี้ขอเลขสองอย่างเด้อปู่
แม่น
เลขธูปกับ
สิว่าซองเบิ่งหลายหม่องดอกสิ
เขย่าเซียมซี่
ขอเลขธูปกับเซียมซี่สองอย่างเนาะ
เอาสองอย่าง
โค้งสุดท้าย
ธุ
เฮ้ย
มีสติมีสติ
โอ้ย สาธุว่าสิบ่ตื่นเด้
ไม้แรกออกแล้วครับ
ไม้แรกนะคะ หมายเลข6ค่ะ หมายเลข6
หมายแรกหมายเลข6นะครับ
6 กับ 9ตัวเดียวกัน
สาธุ
ไม้ที่สองหล่นลงมาแล้วค่ะ
หมายเลข
เพิ่นอ่างดีๆกัน ไม้ที่สองหมายเลข5 6 5 6 5 เฮ้ยเฮ้ยอีหยังอีหยัง
พี่ต่อย
อีหยัง
หัวโพอยู่ต้นไม้
อุ้ย
เฮ้ย
อีหลีน่ะ
เห็นไหมแบบอยู่ทางบนแบบอยู่ข้างในไหม
โอ้ย ขอตกใจบ่เฮ้ย นั่นนั่นนั่นโอ้ย
ไฟสายส่องกัน
เห็นแบบใด อุ้ยทางนั้นโพ่นนี่นั่น
เห็นหนาเลยเหมือนผม
ทางนั้นโพ่น
แม่นผมยาวเลยเจ๊ต่อย
น่ะ อุ้ย โอ้ยสาธุเด้อปู่ เฮ้อ
ไม่หยัง
คือจังเสียงอีหยัง
เซ็มซี่แล้วไปนี่
บ่ ได้หกกับห้าได้สองไม้แล้ว เอาไก่คือขัน โอ้ย
มันเดือกปานนั้นบ่
ไก่ขันท่านผู้ชม ไม้ที่สามหล่นมาแล้วค่ะอุ้ย ระวังหัว ไม้ที่สาม
หมายเลข
หมายเลข1 651 651
651นะครับ6กับ9ตัวเดียวกันนะครับถ้าตีลังกา1กับ7พี่น้องกันนะครับ
ค่ะ มาวินหน่อยเว้าเป็นตาย้านเนาะเห็นหน้าแบบใด เป็นผู้หญิงบ่
เป็นออกตาแดงๆผมยาวๆ
เอา เฮ้ยเว้าเป็นตาย้านแท้หั่น คือหลังสั่น ตกใจหมดเนาะ
โอ้ยถ้าตกใจ เพิ่นก็แวบหายเลยไหม
โอ้ แต่ว่าทางด้านนั้นน่ะโพ่นได้นั่นน่ะ โพ่นต้นตะเคียน
สาธุตื่นจะถ่วงลูกหลานเด้อ
โอ้ย
ไฟ
เอามาเพียงมาเพียง
ไฟรู้สึกว่าแบตจะอ่อนเดี๋ยวผมดูก่อนกลัวไฟไม่สว่างนะครับ เดี๋ยวผมไปดูไฟก่อนนะครับ
สาธุเด้อปู่ลูกหลานมาขอโชคขอลาภมาขอเพิ่งบุญบารมีนำปู่ อันใดบ่ดีบ่งามก็ปัดออกให้พ้อแต่สิ่งดีๆให้เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวเอา ไม่ตกใจเบิดมาวินเปลี่ยนไฟ ไฟอ่อนเนาะค่ะไฟสิหมด
ครับ เตรียมไฟไว้เยอะอยู่
มาวินว่าเห็นคือจังเป็นหน้าคนอยู่ทางด้านนี้
ที่แรกมันก็สว่างดีอยู่หรอกแต่พอ ทำพิธีไปไฟก็เริ่มอ่อนลงอ่อนลง ไฟ ผมก็ลืมสังเกต
เนี่ย FC สิว่าไฟบ่แจ้ง
นี่นะครับผมตั้งไฟก่อน ไฟน่าจะสว่างแล้วนะครับ นี่ครับ ไฟหมดแล้วครับ
มันเก็บไฟบ่อยู่เอามาใส่ในนี่ไว้ สัตว์ว่ามันสัตว์มาเต็มอยู่เด้แต่ว่ามันถึงเก็บบ่ค่อยอยู่ไป
ใช่ครับเพราะว่า ไอ ยังไงอะ ไอเก็บไฟไม่ค่อยอยู่มันเลยไฟอะไรหมดเร็ว
แม่นค่ะ
นะครับผมต้องเตรียมสำรองมานะครับ ก็ขอบ
แบบนี้แกล้งดีแต่ว่าเลี้ยวไปจังสั่นบ่เห็นเด้บ่เห็นหยังเลย
ครับ ไฟมืดเลยแหละข้างหลังพอไฟมันแก่
มืดเพราะว่าไฟมันแสงมันแกงสะท้อน
ครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูเลขทูบนะครับ
เลขธูปใหม่เบิดไป
เลขทูบนะ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งนะครับ ไม่ได้สองตัวเลย ตั้งเทียบไฟซ้ายนี่ก็ FC มันก็เหลี่ยมตายแต่ว่ามันก็ต้องส่องอะเยต่อยกันบ่ส่องก็บ่เห็นนี่เพราะว่าเวลาเห็นอะไร
อย่าไปส่อง แต่ว่าข่อยแปลกไก่มันคือขาเว้ย
อุ้ย
โอ้ย ข้อยก็ งาใหม่ โอ้ย
เอางี้นะครับท่านผู้ชม
มาบัดละมาบัดหลังสิได้ใส่หมวกกันน็อก
เดี๋ยวไปดูเลขทูบดีกว่านะครับ
ค่ะไปค่ะ
ดูเลขทูบดีกว่า
ไปเบิ่งเลขธูปเลย ค่ะไปเนาะค่ะ
ไปดู เลขทูบด้วยกันนะครับ
แม่นค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะเนาะ มาขอโชคขอลาภมาขอเพิงบุญบารมีปู่พญาเต่าเนาะค่ะเป็นโค้งสุดท้ายนะคะท่านผู้ชม เว้ย
ขออภัย FC ทุกท่านด้วยนะครับ เลข ทูบ
เลขธูปใหม่เบิดไป
เลขทูบได้356เอาเจ๊ต่อย ตรงก็เลขเซียมซี่ เซียมซี่เท่าไหร่ยังก่อน
เลขเซียมซี่ได้ไอ้651
นี่ได้356
เลขเซียมซี651 651 หรือ 951
เอาตามนั้นนะครับท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมแต่ว่า 6556ตรงกันเลยครับกับเลขเซียมซี่นะครับ
แต่ว่าอุ้ย ท่านผู้ชม เดี๋ยว
นะครับท่านผู้ชม
เบิ่งเลขธูปเนาะค่ะเนาะ เลขธูปที่มาจุดขอกับศาลปู่พญาเต่านะคะ โค้งสุดท้ายเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขธูปที่ได้356 356หรือว่า359ค่ะ ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมเลข6อีหลีได้เนาะเนาะ เห็นหัวอยู่ค่ะท่านผู้ชม356นะคะ ค่ะขอให้โชคดี
ไม่รู้เสียงอะไรครับเมื่อกี้ ข้างในนะครับเป็นต้นตะเคียน ต้นตะเคียนก็ มีจอมปลวก หรือทางบ้านผมเอิ่นโพ่นนะครับเป็นโพ่นใหญ่ อยู่ข้างใน
ค่ะเฮ้ย แต่ว่ามาวินว่าเห็นหน้าขาวๆอยู่ทางด้านนี้ ผมยาว ตาออกแดงๆบ่
ประมาณนั้นนะ
อุ้ยท่านผู้ชม
เอางี้
ด้านหลังต้นไม้ใหญ่นี่ก็เป็นโพน
เป็นโพนเป็นต้นตะเคียน
เป็นจอมปลวกเนาะค่ะอยู่หม่องต้นตะเคียนใหญ่แสดงว่ามาวินเจอแล้ว
ไปยายต้อยเอางี้ดีกว่า
เห็นแล้ว
ลาปู่กลับบ้านเพราะว่าเลขเซียมซี่เลขถูกก็ได้แล้วนะครับ
สาธุเด้อปู่ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ
สงสัยแต่ว่า
มาขอเพิ่งบุญบารมีงวดวันที่1เมษายน2568นี้ขอให้ปู่เปิดโชคเปิดดวงให้กับ FC ทางบ้านให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำปู่เด้อปู่เสียงกิ่งไม้หล่นเนาะค่ะให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำปู่เพิ่นสิรู้ว่าปู่อยู่หม่องใดเพิ่นได้โชคได้ลาภแล้วเพิ่นก็สิ
มาเมื่อวันที่ 5 กค 47 นะครับ
ได้นำของมาถวายปู่เด้อปู่เด้อ
นี่ครับท่านผู้ชมผมก็มารถซาเล้งรถพ่วงคู่ใจผมนะครับ
ค่ะ
ทะเบียน213นะครับ
ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมสำหรับการมาขอโชคขอลาภมาหาแนวทางเนาะค่ะมาหาแนวทางไปฝากไปตอน FC ทางบ้านค่ะอย่าลืมด้วยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ
ขอกราบลาปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์ปู่พญาเต่าผู้ใจดีไปแล้ว
ทางช่องป้าต๋อย Channel มาวิน Channel พร้อมกับทีมงานบ่ว่าสิเป็นหนุ่มอาร์มคนเดิม
ก็ขอให้ปู่ให้โชคให้ลาภ3โตตรงๆลูกหลานจะได้นำไปฝากไปตอน FC ทางบ้าน
น้องน้ำ Channel บ่าวแพ็ก Channel พอท้องแลคนเดิม
ให้เขา3โตตรงๆเด้อปู่เด้อของงวดวันที่ 1 เมษายนพ.ศ.
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้ อค่ะ ก็ขอบพระคุณ
2568ก็ขอให้ FC ทางบ้านนะครับ
ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจเนาะค่ะเนาะ
โชคดีสุขภาพแข็งแรงทุกท่านทุกคนนะครับ
โค้งสุดท้ายนี่ป้าต๋อยกับทางช่องมาวิน
ร่ำรวยปังๆมันหมานะครับ
ก็มาขอโชคขอลาภกับปู่พญาเต่าขอให้ FC ทางบ้านโชคดีเฮงๆรวยๆกันสุขุสุขคน
ที่ 1 เมษายนพ.ศ. 2568 นี้จะได้มา สรงน้ำปู่พญาเต่า สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ค่ะมื้อนี้วันนี้ก็สิได้ขอโตลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ
ให้ทางช่องด้วยนะครับมาวิน Channel ป้าต๋อย Channel
พร้อมกับทางช่องมาวินไว้พ้อกันคลิปหน้า EP หน้า
แล้วก็ทีมงานนมอาคนเดิม น้ำ Channel แคท Channel พ่อทองคนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้
EP นี้
สวัสดีค่ะ
ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ